สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับเป็น W140 นะครับเป็นเบนซ์คันนี้นี่เองนะครับผมเข้ามาทำอะไรกันเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ สวัสดีครับนะฮะอย่างเป็นทางการนะครับคันนี้ก็เลือกนะครับใช้เป็นนะครับจอนะครับไซส์9นิ้ว นะครับผมติดตั้งลงตัว นะครับ คือจอตรงเนี้ยนะครับไม่สามารถใส่กล้องถอยได้นะครับตรงนี้เพราะว่ามันเป็น1ดินนะครับก็เลยมาเพิ่มเป็นจอ9นิ้วนะครับ นะฮะแล้วก็พร้อมกล้องถอย หลังนะครับผมกล้องถอยหลังนะครับเราเข้าเกียร์ถอยนะครับภาพก็จะตัดนะครับมาเป็นกล้องถอยเรียบร้อยเลยนะครับ W140 หรือว่าเบนซ์รุ่นอื่นๆนะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเป็นซ็อกเก็ต1ดินนะครับก็มาใส่จอ9นิ้วนะครับก็จะมี3นิ้ว4นิ้ว5นิ้วแล้วก็7นิ้ว9นิ้วนะครับประมาณนี้นะครับเส้นบอกระยะตรงนี้นะครับท่านจะสังเกตนะครับว่ามันจะโค้งตามพวงมาลัยนะครับ ตอนนี้ผมเลี้ยวนะครับมันก็จะโค้งนะครับองศาก็จะโค้งตามพวงมาลัยนะครับแบบนี้เลย นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมเพื่อถอยจอดได้อย่างสมบูรณ์แบบ นะฮะโอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับจอบวกกล้องถอยหลังแบบว่าเลี้ยวตามพวงมาลัย W140 หรือว่ารถรุ่นอื่นๆก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ